ลมพัดดีจัง เฮ้ย ตั้งแต่เขาที่นั้นนี่กรงเล็กของฉันนี่โคตรจะดีเลย
เฮ้ย มาเห็นฉันได้ไง
เฮ้ย ก็จะทำไงได้อ่ะ ก็แกแอบกากอ่ะ
หึแกด่าใคร
แล้วจะทำไมอ่ะ อ้าว แล้วไอ้เต้หายไปไหนวะ ไอ้เต้เอ๋อ
เฮ้ย แกมองไม่เห็นฉันหรอก ฟิว
เฮ้ย ใครผ่านหลังฉันไปเนี่ยกำลังหิวอยู่เลย
แกทำอะไรอ่ะไร้สาระชะมัด
ช่างแม่ง
Mister Bombastic.
โอ้อะไรเนี่ยโอ๊ยแก เฮ้ย แกจะหนีเหรอ
กลับบ้าน
อ้าว มันหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย สบาย
ว่าแต่ฉันต้องแก้แค้นมันให้ได้เลย เฮ้ย เห็นแล้วได้เวลาเกแล้ว
ฮึนี่มันถอยแล้วเนี่ยเฮ้ย
ตายแน่แก หึมันหายไปไหนของมันวะ
อืมมองไม่เห็นฉันหรอก
จะแบบนี้ใช่ไหม เอ๊ะฉันเห็นนายละ เอ้ย แกคิดว่าฉันจะไม่เห็นแกเหรอ
สำนักเรียน
เฮ้ยแกกล้ายังไงมาทำฉัน
เฮ้ย
เฮ้ยแกจะทำเหรอ แกตาย อ่ะอ่ะโอ้ my god ได้เวลากำจัด ช้างมันมอสแก่ๆเหงางอกแล้ว เวลาปิดฉากละ